รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้ว Sanyo นะฮะ ตัวนี้เทปสองหลุมนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ วิทยุถึงคลื่นร้อยแปด ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ มีสายไฟแถมให้นะครับ สินค้าพร้อมใช้นะครับ เครื่องใช้ไฟสองร้อยยี่สิบบ้านเราได้เลยนะฮะ เครื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ แต่ใช้ไฟบ้านเรา เปลี่ยนหม้อแปลงให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบกอหน้ากอหลังได้หมดนะฮะ เอฟ เอ็ม ถึงคลื่นร้อยแปด ทดสอบระบบวิทยุนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ขาดแค่กล่องนะฮะ สภาพใหม่มาก
ไม้หนาทึบไม่มีถนนหนทางอย่างสมัยทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งได้เดินธุดงค์ไปทางจังหวัดเลย
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะฮะ
ซึ่งเป็นภูเขา
อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ในสมัยนั้นป่าดงพงไพรมืดทึบมองไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลย เขียวมืดไปหมด การที่เราได้ออกเดินธุดงค์ก็เหมือนกับนกตัวน้อยๆที่เขาจับมาใส่กรง ครั้นมีโอกาสเหมือนถูกปลดปล่อยก็จะโผทะยานปีกทั้งสองข้าง
ลองฟังที่อัดดูนะฮะ
การที่
ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ป่าดงพงไพรมืดทึบมองไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลย
นะที่อัดเมื่อกี้นะฮะ
เขียวมืดไปหมด
เครื่องสภาพใหม่ฮะ สติกเกอร์ยังติดอยู่เลยนะครับ
การที่เราได้ออกเดินธุดงค์ก็เหมือนกับนกตัวน้อยๆที่เขาจับมาใส่กรง ครั้นมีโอกาสเหมือนถูกปลดปล่อยก็จะโผทะยานปีกทั้งสองข้าง
สายพานเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะฮะ ทั้งสองฝั่งนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะ ไฟ เอฟ เอ็ม Stereo ติดปกตินะครับ นี่หลุม หลุมซ้ายนะ
宇宙の子らを引き連れて。
นี่หลุมขวานะฮะ
地の彼方の闇の中、万古に続く戦いを目指して飛んだ定めの矢。マクロス。
หลุมซ้าย
ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาถนนประชา
เน็ตสบู่จากธรรมชาติผิวดูดีมีออร่า
ไปข้างนอกแต่ละทีจะดูหนังโรง
โอเคครับขอบคุณครับ